ภาวะกล้ามเนื้อพร่อง หรือ SARCOPENIA เป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิด อาจเริ่มต้นได้ตั้งแต่อายุ 30 เลย การรักษามวลกล้ามเนื้อไว้จึงเป็นกุญแจสำคัญ สู่การมีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพ ทั้งในแง่ระบบเผาผลาญ ความแข็งแรงของกระดูก และการป้องกันภาวะเปราะบางครับ
ค่ะสำคัญจริง
2. การออกกำลังกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกด้วยแรงต้าน หรือ resistance training เป็นสิ่งจำเป็นมาก ๆ และต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เหมาะสมกับช่วงวัยที่เปลี่ยนด้วยครับ
ๆ ต้องปรับตามวัยนะคะ
3. โภชนาการมีบทบาทสำคัญไม่แพ้กันเลย การได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอ สารเสริมอย่าง HMB และ BCAA สามารถช่วยสนับสนุนการรักษาและเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ แล้วก็กลยุทธ์การกระจายการบริโภคโปรตีนให้สม่ำเสมอตลอดวัน ก็ดูจะมีประสิทธิภาพที่ดีครับ
ค่ะ กระจายโปรตีน
และสุดท้ายเราได้เห็นตัวอย่างจากข้อมูลจาก POWCO ที่พยายามนำหลักการทางวิทยาศาสตร์ เหล่านี้มาประยุกต์ใช้จริง ผ่านการผสมผสานโปรตีนที่ย่อยเร็วและย่อยช้าจากมะพร้าวและพืชอื่น ๆ การเสริม HMB และ BCAA รวมถึงพรีไบโอติกเพื่อตอบโจทย์การดูแลกล้ามเนื้อและสุขภาพองค์รวมครับ